อ่าครับวันนี้ก็เป็นวันที่ห้านะครับของทีมงานมงคลคอนกรีตหรือของ เสียเบสนะครับ ทำเป็นวันที่ห้าแล้ว เหลือเก็บรายละเอียดครับงานถมก็เสร็จแล้วตกไปสามร้อยกว่ารถนะครับ สระสองลูก อันนี้ลูกที่หนึ่งนะครับ ก็จะเจอหินก้อนใหญ่ วางท่อปากสระ นะครับได้น้ำ ใสเลย นะครับ ก็จะขุดเป็นลูกที่หนึ่งแล้วก็เจาะ เจาะตรงมุมนี้นะครับ เป็นของไส้ไก่เพื่อที่จะไปหาลูกที่สอง ไปไปดูลูกที่สองนะครับ นี่นะครับแนวขุดมา โค้งเป็นของไส้ไก่ ข้างบนนี้ก็โครงการก็ เห็นว่าจะปลูกต้นไม้นะครับ โครงการของ เจ้าแซก นี่นะครับเป็นคลองไส้ไก่มีจุด พัก อ่าเขาเรียกว่าอะไรก้นขนมครก เป็นระยะ โค้งสวยงาม ก็งาน โชเฟอร์ คนขับรถ ขุดก็ถามแล้วครับจะเอางานสวยงาม หรือ กลางๆถ้าสวยงามก็จะเปลืองชั่วโมง ก็สรุปว่า ขอกลางๆแล้วกัน ไม่ต้องถึงกับ ประณีตมากนัก ไม่ไวมากนัก นะครับ สระลูกที่สองหลังจากโค้งมาจดกัน ก็จะเป็นเหมือนลักษณะท้องอ่าง มี จุดลึก จุดตื้นนะครับ เป็นเหมือนท้องอ่างรถยนต์ก็ว่าได้ ทีมสิบล้อก็จะกลับ ไปหมดแล้วนะครับก็จะเหลือเป็น รถแมคโครกับ รถไถเกต ให้เรียบเก็บงานขอบ เพื่อให้ดูเรียบร้อยสวยงาม รวมยอดแล้วงบประมาณที่ใช้ ไปทั้งหมด ก็อยู่ แสน ต้นๆนะครับ รวมทั้ง เป็นงานตัก เทดินสามร้อยกว่ารถ แล้วก็ งานชั่วโมงตกแต่ง ก็ทีมเสียเบสก็ลด งานชั่วโมงให้แถมจำนวนรถ เรียกว่าจัดเต็มครับ ใจถึงพึ่งได้ อนาคต น่าส่งไปเป็นนายก เสียบอกว่าไม่เรียบ จัดการใหม่ ลูกน้องก็จัดให้ครับตามคำลูกพี่บอก ก็จะเป็นแมคโครไล่เก็บขอบ รถไถก็ปรับเรียบ อีกสักพักก็คงจะเสร็จแล้วครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกัน